Hamster.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เจนสเต็กนะคะ แม่กำลังเรียนภาษาสวีเดน ก็เรามากินสเต็กกัน เมื่อกี้ไปโฮมโปรมา ถ่ายวิดีโออันนึงแล้วแต่ว่ามันมันไม่ติด อืม ก็ช่วงนี้สุขภาพจิตไม่ค่อยดี เศร้าใจเป็นพักๆ ความรักไม่สมหวัง
Oh la la.
โอลาลา <laughs> ก็เอาหมวกมาโชว์ให้ดู หาซื้อตั้งนาน ตอนงานวันเด็กก็ไปดูที่สวนสัตว์โคตรแพงเลย อันละตั้งสามร้อยห้าสิบ อันนี้ไปดูที่คลองถมมา อันละร้อยห้าสิบเอง สวยด้วย คนใส่ก็สวย
So what happened with the B M U order? They bring it to us or not?
Yeah.
Yeah. Tomorrow.
ช่วยสนใจกันบ้างนะคะ คุณ คุณชาญกิจ
Can we leave on Friday or
อย่าบล็อกเฟซอีกนะ
can we leave on Friday?
จะบ้าตายอยู่แล้ว Friday. แค่นี้นะ ไม่รู้จะคุยแล้ว อยากจะร้องไห้